โอเคครับผมก็มาอยู่ผมสถุนดวด Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม GTA HANGAR of Life นะครับผมก็เวอร์ชั่นมือถือนะครับ ก็ก่อนอื่นให้เราโหลดตัวนี้มานะผม Hangar นะผมไฟล์เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ติดตั้งได้เลยนะผมกดติดตั้งได้เลยนะ อันนี้ผมใช้น็อกนะผมจะลากจากคอมแล้วก็ติดตั้งไปเลย โอเค รอโหลดก่อน เข้าไปที่แอปนะครับ อนุญาต โอเค ก็ให้เรากดตรงนี้นะผมเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเริ่มทำการโหลดไฟล์หรืออัปเดต patch นะครับผม ที่เซิร์ฟเวอร์ทำขึ้นมานะครับ โอเค แล้วเราก็มาถึงหน้านี้นะผม แล้วเราก็รอโหลดนะครับ ใช้เวลาประมาณสักครู่หนึ่งนะผมไม่นานมาก โอเค เดี๋ยวผมรอมันโหลดก่อนละกัน โอเคผมเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ผมเราก็กดติดตั้งอันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวเข้าเกมนะ แล้วเราก็กดเปิดนะครับ นี่ง่าย ๆนะครับ ผมใช้เวลาไม่นานมากนะ ประมาณสิบนาทีนะครับ ผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้แล้วนะผมแล้วไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายด้วยนะครับ ผมสามบวกสามบวกเลขนะผมก็ขั้นตอนบวกเลขเข้าเกมก็นะครับผมใช้เครื่องคิดเลขเลยนะครับ หรือไม่ก็บวกเอาเองนะครับ ผมให้มันถูกนะผม ให้ค่าที่เข้ามาถูกโอเค ลองเข้าไปในเกมดูแล้วกันนะครับผมนี่ เฮ้ยโอ้ชุดงานก่อสร้างแล้วอ๋อเข้าถึงเกมเรียบร้อยนะครับผมนี่มาไปถึงเราก็ต้องรับของไหนดูดิไปดูรับของกันดินี่ชึบโอ้อันนี้มันกดทั้งรับของทั้งได้เลยวะเนี่ย อยู่ใกล้กันเลย โอ้มาซื้อแฮมเบอร์เกอร์อ๋อหรือว่าผมอยู่ตรงนี้ปะได้มาแล้วนะผมโค้กสิบแฮมเบอร์เกอร์สิบรถฟรีหนึ่งคันนะครับผม เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะนี่ต้องรอมัน render นะผมนี่โอ้นี่เป็นกระเป๋านะของเซิร์ฟเวอร์เรานะผมก็สำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปลองโหลดเล่นกันนะผมถ้ามันมีปัญหาอะไรก็แจ้งมาทาง Discord ได้เลยนะผมเราพร้อมช่วยเสมอนะครับ ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน